ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็มาแบบหน้าสดอีกแล้วนะคะ ก็ไม่สดสิ เพราะว่ามีคิ้วนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เราเห็นรูปปกกันแล้วว่าวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ สิ่งของที่สอยมาจาก TikTok อีกแล้วนะคะ เป็น TikToker อย่างเรานี่เป็นคนที่ชอบไถ TikTok มากนะคะ ก็สิ่งที่จะมารีวิวก็คือ ชิง อันนี้เลยค่ะ นี่คือ Glossy Glow ซี ซี Cream นั่นเองนะคะ สอยมาจาก TikTok นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายของเขานะคะ มีขนาด สิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าซื้อในตอตอมันจะส่งฟรี เพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงดี มัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้ว แล้วก็สามารถซื้อหลายๆร้านรวมกันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วมันถึงจะส่งฟรีนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหลอดแบบนี้ สีชมพูแดง มีความสวยงาม มีความแบบเออชอบนะคะ แพ็กเกจอะไรเออก็ดูแบบดูดีนะคะ เขาบอกว่าเป็นเอ่อ no alcohol no paraben แล้วก็ no silicone นะคะ ฉะนั้นคนผิวที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ เขามีด้วยกันอยู่แค่สีเดียวนะคะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ เขาบอกว่าให้ทาบริเวณหน้าก่อนแต่งหน้าหรือก่อนออกแดดสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ผิวปาล์มเนี่ยนะเป็น undertone แบบโทนเหลืองนะคะ แล้วก็ใช้รองพื้นแม็กคือ เอ็น ซี สิบแปด เอ็น ซี ยี่สิบ เอ็น ซี สิบห้า ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็วันนี้ปาล์มใช้คู่กับฟองน้ำพับอันนี้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลงเลยดีกว่า คือแพ็กเกจอะมันดูใหญ่นะคะ คือถ้าเทียบกับกันแดดส้มที่มันใช้นะคะ เป็นแบบนี้ เนี่ยหลอดของ Glossy Glow จะมีความใหญ่กว่า แล้วก็ ก็บีบลงที่หน้าได้เลยนะคะ พื้นผิวของปาล์มเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีกระรอยคล้ำใต้ตานะคะ รอยแดงข้างจมูกนะคะ แล้วก็แบบมีความแดงๆหน่อยๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นรอยแดงนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายเลย แล้วก็เป็นโทนเหลืองที่มีความขาวไม่ไม่ติดชมพูนะคะอ่ะเดี๋ยวเกลี่ยเกลี่ยไปให้ทั่วหน้าก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะลงประมาณนี้โอเค ก็จะใช้ฟองน้ำนะพับอันนี้เนาะในการแบบตบๆลงไปที่หน้านะคะ น้องเขาเป็น ซี ซี ครีมนะคะทุกคน ฉะนั้นมันจะไม่ได้ให้การปกปิดอะไรมากนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์นะคะ ก็เขาบอกว่าเออเป็นแบบตัวแทนอ่ะจะแบบมีความฉ่ำมีความติดทนไม่ติดแมสอะไรเงี้ย เท่าที่ลองไปเมื่อวานก็ถือว่ามีความติดทนดี มันเป็น ซี ซี ครีมอ่ะ มันไม่ได้แบบ ขนาดแบบปกปิดขนาดนั้นเน้นงานสบายหน้านะคะ ถ้าถามว่าแบบคือปาล์มใช้พวกกันแดดที่ขายใน TikTok ขายในอินเทอร์เน็ตมาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Sunkist เอยนะคะ แบรนด์จิน กันแดดส้มนะคะกันแดดราชินะคะ อยากจะบอกว่าเนื้อแต่ละแบรนด์เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ แบรนด์เมอแรงเองหรืออะไรเงี้ย ถ้าต้องการการปกปิดนะคะ เน้นการปกปิดสีผิวที่แบบใช้ได้ก็คือจะเป็นแบบผิวขาวเหลืองก็คือจะเป็นกันแดดจินอันนั้นนะปกปิดเลยหลอดชมพูนะคะ ถ้าต้องการงานแบบว่าแป้งแป้งสบายหน้าไม่เน้นปกปิดนะคะ ก็เป็นซันคิดนะคะ มันจะแบบเกลี่ยง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าต้องการงานแบบมูสเบอร์รูขุมขนให้ใช้กันแดดราชินะคะ แล้วก็อะไรอีกอะกันแดดหลายตัวมาก <laughs> ที่รีวิวไปนะคะ กันแดดส้มจะเป็นงานแบบเอ่อมีความผ่องๆ มีความเอ่อหน้าฉ่ำมากๆนะคะ คือตัว Glossy Glow เนี่ยยังหน้าฉ่ำไม่เท่ากับกันแดดส้ม กันแดดส้มหน้าฉ่ำกว่า ใครที่ไปเวสายความฉ่ำให้ใช้กันแดดส้มเห็นปะเนี่ยเกลี่ยไปคือมันโอเคมากเลยทุกคนแล้วมันก็สีโอเคเหมือนจะขาวแต่ทำผิวปาล์มเนี่ยเกลี่ยไปก็ไม่ได้ขาวมากนะคะ ส่วนเรื่องการปกปิดเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้ให้การปกปิดอะไรมากเลยยังจะพอเห็นรอยคล้ำใต้ตาอยู่นะคะ เห็นปะความแดงๆความรอยคล้ำใต้ตาอะไรเงี้ยคือสามารถบิวเพิ่มได้คือสิบกรัมเนี่ยให้มาเยอะนะแต่ปาล์มแบบใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีคือเหมือนแบบว่าคือใช้ไปหลายรอบอะหลายรอบมากเลยเรื่องเนี้ยคือปาล์มเนี่ยใช้กันแดดเอ่อก่อนที่จะใช้กันแดดของ Glossy Glow นะคะ เป็นกันแดดแบบปกติเลยกันแดดของ Innisfree ที่เราห่อไปนะคะเมื่อคราวที่แล้วอ่ะเพิ่มการปกปิดนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ปกปิดขึ้นมาเยอะหรอกเพราะว่าเขาเป็นแบบ ซี ซี ครีมจะเน้นเป็นงานสบายผิวสบายหน้านะคะหายใจได้แล้วก็ใครจะใช้ Glossy Glow แล้วต่อด้วยรองพื้นก็ได้หรือว่าใครจะใช้เดี่ยวๆแบบปาล์มก็ได้แล้วก็ไปแต่งหน้านู่นนี่นั่นโน่นให้เสร็จแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะคะตอนนี้จะได้งานผิวมากยังเห็นความกระอยู่ก็คือมันจะเป็นงานผิวที่สบายหน้าแล้วก็เหมือนแค่เหมือนทางความแดงๆของหน้าไปได้แล้วก็ไม่ไม่ฉ่ำนะปาล์มรู้สึกว่าไม่ฉ่ำสำหรับผิวปาล์มเนี่ยเห็นปะมันไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นมันดูเป็นงานผิวที่อารมณ์เหมือน semi matte อะค่ะจะฉ่ำก็ไม่ฉ่ำจะ matte ก็ไม่ matte คือมันไม่ได้ matte กริบสนิทแต่ก็ถือว่าสำหรับผิวปาล์มปาล์มถือว่าค่อนข้างที่จะ matte โอเคนะคะเนี่ยเดี๋ยวปาล์มจะไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนมันก็ไปแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้ลุคนี้ลุคนี้ไม่ได้เซ็ตแป้งนะคะก็แต่งประมาณนี้เบาๆใสๆก็คือเดี๋ยวจะพูดถึง Glossy Glow ซี ซี Cream เนาะที่เราใช้ไปนะคะก็สำหรับตัวปาล์มเนี่ยสี โอเคสำหรับผิวปาล์ม เอ็น ซี ยี่สิบ นะคะ แต่ถ้าใครเป็นคนที่ผิวเข้มมากๆ เอ็น ซี สามสิบ ขึ้นไปก็อาจจะมีความวอกลอยได้นะคะ เพราะว่าตัวปาล์มเองก็แอบจะมีความขาวกว่าผิวนิดนึงนะคะ แต่ว่าจริงๆถ้ามันแบบสักพักอะค่ะ มันก็จะมีความเหมือนแบบว่ากลืนเข้าสู่ผิวนะคะ แต่ถ้าคนผิวเข้มจัดๆก็อาจจะระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เนื้อเกลี่ยง่ายมาก ตัวนี้คือเนื้อเกลี่ยง่ายแล้วก็บางเบาสบายผิวนะคะ ส่วนเรื่องการปกปิดเนี่ยไม่ได้ให้การปกปิดสักเท่าไหร่ก็เป็นงานแบบ sheer นะคะ เบาๆ light ๆนะคะ ปกปิดพวกรอยแดงอะไรไปได้ แต่ถ้าเป็นพวกรอยใหญ่ๆ รอยสิวหลุมสิวเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ตอบโจทย์นะคะ ก็คือเขาเป็น ซี ซี ครีมอ่ะเป็นมันเป็นงานแบบงานผิวงานเบาสบายนะคะ ถ้าพูดถึงความแบบติดแมสไหมก็ต้องบอกว่าติดอยู่บ้างนะคะ ติดอยู่บ้างเล็กน้อยก็ไม่ได้ไม่ได้แบบติดจนน่าเกลียดเหมือนแบบรองพื้นบางรองพื้นบางแบรนด์ยังติดเยอะกว่า แต่ว่าตัวนี้ก็ มันเหมือนว่าตัวเนี้ยมันจะแนบไปกับผิวเวลาเราลงผิวด้วยพับอะค่ะ มันจะแนบเข้าไปในผิวอะไรเงี้ย แล้วพอเวลาใส่แมสเนี่ยมันไม่ค่อยติดแมสสักเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคแต่ถามว่าติดไหมก็ติดนะคะ ส่วนเรื่องความฉ่ำอะปั๊มว่ากันแดดส้มมีความฉ่ำมากกว่านะคะ มีความฉ่ำแบบฉ่ำ dewy หน้าฉ่ำหน้าเงาเลย แต่ตัวนี้มันอยู่ลักษณะเหมือน semi matte มีความกลางๆอะจะ matte ก็ไม่เชิง จะฉ่ำก็ไม่ใช่ คือมันอยู่กลางๆ ถือว่าเป็นผิวที่โดยรวมโอเคมากนะคะ แต่ถ้าคนผิวมันอย่างปาล์มเป็นคนผิวแห้งปาล์มรู้สึกว่าโอเค แต่ถ้าคนผิวมันปาล์มรู้สึกว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะคะสำหรับคนผิวมันที่แบบเยิ้มย้อย เพราะว่าน้องเขาเป็น ซี ซี ครีมคงไม่ได้ทำให้คุณแบบ oil control ตลอดทั้งวัน หรือว่า long wearing ตลอดทั้งวันนะคะ น้องเขาแค่เป็น ซี ซี ครีมนะคะ ถ้าใครอยากใช้แนะนำเหมือนแบบว่าผสมกับ primer mattifying หรือว่า oil control ก็ได้นะคะ ก็มันก็จะได้เป็นงานผิวสำหรับคนผิวมันที่ไม่ได้ต้องการการปกปิดเยอะ แต่ถ้าคนที่แบบต้องการการปกปิดเยอะอะลงตัวนี้เป็น base ก็ได้ ลง glossy glow เป็น base ก่อน เพราะว่ามันจะปรับให้หน้าเรามีความกระจ่างใสขึ้น มีความ bright ขึ้น แล้วค่อยลงรองพื้นทับอะไรเงี้ย ก็เอาใช้เนี่ยเป็นกันแดด เพราะว่าน้องเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกก็เป็นกันแดดที่แบบดีเลยนะคะ ใช้ในประเทศชาติประเทศไทยที่มีแดดที่ร้อนแบบนี้ได้แน่นอนนะคะ ถ้าถามว่าชอบไหมก็เฉยๆไม่ได้ถึงกับแบบชอบมากไม่ถึงกับแบบว้าวสุดอะไรเงี้ย แต่มันก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันคือแบบบางวันอยู่บ้านเนาะก็ไม่ได้อยากทากันแดดอย่างเดียวอยากจะแต่งหน้าด้วย แต่ก็ไม่ได้อยากให้หน้ามันแบบแน่นจนเกินไปแบบรองพื้นอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ก็ได้แล้วก็แต่งหน้าได้ใสๆเบาๆแบบนี้แบบเพิ่มลิปให้มันมีความแดงขึ้นประมาณหนึ่งนะคะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบมด้วยนะคะ ตามแบมในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by แบมเอง Twitter หรือ ไอ จี แอท แบมเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.